เด็กหญิงตัวเล็กๆเดินตากฝนมาที่โรงพยาบาลคนเดียวเธอบอกว่าอยากพบพ่อเป็นครั้งสุดท้ายแต่เมื่อยามถามว่าพ่อของหนูคือใครคำตอบของเธอทำให้ทุกคนในโรงพยาบาลต้องช็อกจนพูดไม่ออก เด็กหญิงขอเข้าโรงพยาบาลเพื่อพบพ่อครั้งสุดท้ายพยายามถามว่าพ่อของหนูคือใครทุกคนช็อกทันที ค่ำคืนหนึ่งที่ฝนโปรยปราย แสงจากไฟถนนส่องลอดผ่านหน้าต่างกระจกฝ้า เสียงฟ้าร้องสะท้อนก้องไปทั่วทางเดินว่างเปล่าในโรงพยาบาล เด็กหญิงตัวเล็กๆอายุไม่เกิน7 ขวบ สวมเสื้อกันฝนสีเหลืองซีด ยืนตัวสั่นอยู่หน้าแผนกรับคนไข้ฉุกเฉิน เธอจับกระเป๋าผ้าขาดขาด แน่น ในดวงตามีทั้งความหวาดกลัวและความมุ่งมั่น ยามรักษาความปลอดภัยรีบเดินเข้ามา เขาถามเสียงแข็ง มาคนเดียวหรือหนู เด็กหญิงพยักหน้า แล้วพูดด้วยเสียงเบา หนูมาหาพ่อพ่ออยู่ที่นี่ ยามหรี่ตาลง มองซ้ายขวา ก่อนจะก้มลงถาม พ่อหนูชื่ออะไร เด็กหญิงเงียบ น้ำตาเริ่มคลอเบ้า ก่อนจะค่อยๆออกเสียง พ่อชื่อหมอธนา ยามผงะไปหนึ่งก้าว หัวใจเขาเต้นแรง หมอธนา คือแพทย์อาวุโสที่เพิ่งประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อคืน เขากำลังต่อสู้กับความตายในห้อง ICU และไม่มีใครเคยรู้ว่าเขามีลูก ยามรีบพาเธอขึ้นลิฟต์ ฝนยังคงกระหน่ำอยู่ด้านนอก เมื่อถึงชั้น ICU พยาบาลเวรหน้าห้องเห็นเด็กหญิงก็รีบเข้ามาขวาง เธอเป็นใครเข้ามาทำไมที่นี่ไม่อนุญาตให้เด็กเข้า ยามพูดแทน เธอคือลูกของหมอธนา พยาบาลนิ่งอึ้ง เธอจำได้ว่าไม่มีประวัติว่าหมอธนามีครอบครัว เด็กหญิงยื่นกระเป๋าผ้าให้ ในนี้มีจดหมายพ่อให้หนูเอามาถ้าหนูมาช้า พ่อจะไม่ทันอ่าน พยาบาลรับไปอย่างลังเล มือเธอสั่นเมื่อเปิดซองจดหมาย กระดาษแผ่นหนึ่งหล่นลงพื้น ข้างในคือรูปถ่ายเก่าๆของเด็กหญิง คู่กับหมอธนาในชุดลำลองยิ้มให้กล้องอย่างอบอุ่น ด้านหลังรูป มีข้อความเขียนด้วยลายมือคุ้นตา ขอโทษที่พ่อไม่ได้อยู่กับหนูตั้งแต่เกิดพ่อรักหนูเสมอ พยาบาลเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอหันไปมองเด็กหญิง ซึ่งยังคงยืนอยู่ด้วยดวงตาแดงก่ำ ภายในห้อง ICU เสียงเครื่องวัดชีพจรดังถี่ขึ้น ราวกับหัวใจที่พยายามจะรออะไรบางอย่าง หรือใครบางคน พยาบาลรีบวิ่งเข้าไปในห้อง ICU สายตามองผ่านม่านพลาสติกใสที่กั้นเตียงของหมอธนา ชายสูงวัยนอนนิ่ง หน้าซีดเผือด ริมฝีปากแห้งแตก และเปลือกตาปิดแน่น เสียงเครื่องวัดชีพจรยังคงดังต่อเนื่อง แต่เบาลงทีละนิด พยาบาลตะโกนเรียกหมอเวร ขณะที่ยามพาเด็กหญิงเข้ามาใกล้เตียง เด็กหญิงปีนขึ้นเก้าอี้ มือเล็กๆค่อยๆจับมือพ่อไว้แน่น เธอก้มลง พูดเสียงแผ่วเบา พ่อหนูมาแล้วนะพ่ออย่าทิ้งหนูไปนะ ทันใดนั้น นิ้วของหมอธนากระตุกเบาๆ เปลือกตาเขาสั่นไหว ลมหายใจที่แผ่วราวดับลง กลับค่อยๆมีจังหวะขึ้นมาอีกครั้ง หมอเวรและพยาบาลยืนตะลึง ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าไม่อาจอธิบายด้วยหลักการแพทย์ เด็กหญิงร้องไห้สะอึกสะอื้น มือของเธอไม่ยอมปล่อยมือพ่อแม้แต่วินาทีเดียว หมอธนาเปิดตาช้าๆ สายตาพร่ามัวมองเห็นเพียงเงาจางของลูกสาว ริมฝีปากเขาขยับ เหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง เสียงแผ่วเบาหลุดออกมา ลูกพ่อสวยเหลือเกิน เด็กหญิงร้องไห้ออกมาอีกครั้ง เธอก้มลงกอดพ่อไว้ทั้งตัวสั่น แสงไฟในห้อง ICU ยังคงสว่าง แต่น้ำตาของทุกคนในห้องนั้น กลับไหลออกมาอย่างไม่มีใครห้ามได้ เงียบงันนั้นไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยความรักที่ถูกเก็บงำมาทั้งชีวิต และในที่สุด พ่อกับลูก ได้พบกัน ในเวลาที่เกือบสายเกินไป เสียงเครื่องวัดชีพจรยังคงสื่อชีวิต แสงสลัวในห้อง ICU ส่องสะท้อนน้ำตาที่เปียกแก้มของเด็กหญิง มือเล็กๆยังจับแน่นไม่ยอมปล่อย หมอธนาหายใจแผ่วเบา แต่สายตายังคงจับจ้องใบหน้าของลูกสาว เหมือนต้องการจดจำทุกเสี้ยววินาที ให้ฝังลึกลงในหัวใจที่กำลังโรยแรง เด็กหญิงพูดเสียงสั่น หนูไม่โกรธพ่อเลยหนูแค่คิดถึงพ่อทุกวัน น้ำตาของหมอธนาหยดหนึ่งไหลจากหางตา มันไม่ใช่หยดน้ำตาแห่งความเจ็บปวด แต่เป็นหยดสุดท้ายแห่งการได้พบคำว่าให้อภัย พยาบาลพยายามกลั้นน้ำตา ยามยืนห่างออกไปเล็กน้อยแต่สีหน้าเขาเคร่งเครียด ไม่นานนัก เครื่องวัดชีพจรเริ่มส่งเสียงเตือน เส้นกราฟบนหน้าจอเริ่มขึ้นลงไม่เป็นจังหวะ หมอเวรสั่งการอย่างรวดเร็ว เตรียมเครื่องช็อคให้ยาเพิ่ม เด็กหญิงถูกพาออกมาอยู่หลังม่าน เสียงตะโกนของทีมแพทย์ดังต่อเนื่อง เธอยืนมือสั่นมองเข้าไปผ่านช่องเล็กในม่าน หัวใจดวงน้อยเต้นระรัว เหมือนกำลังสื่อถึงความกลัวที่จะสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต แล้วทันใดนั้น เสียงเครื่องวัดชีพจร เปลี่ยนเป็นเส้นตรงยาวตลอดจอ ความเงียบที่ตามมา หนาวเหน็บยิ่งกว่าฝนภายนอก เด็กหญิงยังคงจ้องมอง ดวงตาคู่นั้นนิ่ง ไร้เสียง ไร้คราบน้ำตา ราวกับไม่อยากเชื่อว่านั่นคือจุดจบจริงๆพยาบาลเดินเข้ามาหา คุกเข่าลงตรงหน้าเธอ และโอบเธอไว้แน่น หนูได้พบพ่อแล้วนะลูก เด็กหญิงพยักหน้าเบาๆแต่ไม่พูดอะไร เธอหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งจากในกระเป๋าผ้า มันยับยุยี่จากการถูกฝน เธอเดินช้าๆไปที่ขอบเตียง วางกระดาษใบนั้นไว้ข้างมือพ่อ ในกระดาษมีเพียงคำว่า ขอบคุณที่ยังรักหนู เธอหันหลังกลับ เดินจากไปท่ามกลางความเงียบของทุกคนในห้อง เหลือไว้เพียงร่างของพ่อ กับจดหมายจากลูกสาว ที่รอเขามาทั้งชีวิตเพื่อเขียนคำอำลาครั้งสุดท้าย รองเท้าผ้าใบของเด็กหญิงเปียกฝน ทิ้งรอยเท้าเล็กๆบนพื้นกระเบื้องของทางเดินโรงพยาบาล เธอไม่หันกลับ ไม่แม้แต่จะมองภาพเบื้องหลังอีกครั้ง เสียงฝนยังคงกระทบหน้าต่าง ราวกับธรรมชาติกำลังร้องไห้ให้กับการจากลา ทุกย่างก้าวของเธอหนักอึ้ง แต่ในใจกลับสงบกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะแม้จะสูญเสีย แต่สิ่งที่เธอได้กลับมา คือความจริงว่าเธอเป็นที่รัก ไม่มีใครในโรงพยาบาลพูดอะไร แม้กระทั่งยามที่เคยเข้มงวด ยังยืนเงียบมองเด็กหญิงเดินผ่านไป ด้วยแววตาเปี่ยมไปด้วยความเคารพ เธอเดินไปจนถึงหน้าประตูทางออก ฝนยังตกหนัก ท้องฟ้าสีเทาหม่น แต่ในตาของเธอไม่มีน้ำตาอีกต่อไป เธอหยุดอยู่ตรงหน้าประตู หยิบหมวกใบเล็กมาสวม แล้วเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า หนูรู้แล้วว่าพ่อรักหนูจริงๆ เธอพูดกับตัวเองเบาๆ ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงลมเย็นพัดแผ่ว เหมือนมือของพ่อ ที่ยังคงลูบหัวเธออยู่ตรงนั้น จากไกลแค่ไหน ความรักก็ยังไม่เคยหายไปไหนเลย เธอก้าวออกสู่ลานหน้าตึก หยดฝนกระเซ็นใส่ใบหน้าเล็กๆ แต่เธอไม่ได้หลบ มือเล็กๆยังถือกระเป๋าผ้าไว้แน่น ใบหน้าหันขึ้นรับเม็ดฝน แววตานิ่งสงบ เหมือนคนที่ผ่านบางอย่างใหญ่หลวงเกินวัยไปแล้ว ในกระเป๋ายังคงมีของสำคัญอีกหนึ่งอย่าง กล่องดนตรีเก่าๆที่พ่อเคยให้ไว้ แม้จะไม่เคยพบกันในชีวิตประจำวัน แต่พ่อเคยส่งมันมาให้โดยไม่มีชื่อผู้ส่ง เธอเปิดฝากล่องออก เสียงดนตรีแผ่วเบาดังขึ้นท่ามกลางเสียงฝน ท่วงทำนองนั้นไม่ซับซ้อน แต่บาดลึก ทุกตัวโน้ตเหมือนคำพูดที่พ่อไม่เคยพูด ทุกจังหวะคือความรู้สึกที่เธอรอทั้งชีวิต เธอยืนนิ่ง ปล่อยให้เสียงเพลงลอยไปกับสายลม ในวินาทีนั้น เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ไม่มีความกลัว ไม่มีความโดดเดี่ยว เพราะเธอได้ยินเสียงหัวใจของพ่อ แม้มันจะหยุดเต้นไปแล้ว ท้องฟ้าเริ่มเปิด แสงอาทิตย์แรกส่องลอดผ่านม่านเมฆสีเทา หยาดฝนค่อยๆ จาง กล่องดนตรีเล่นท่อนสุดท้าย ก่อนจะหยุดลงอย่างนุ่มนวล เด็กหญิงปิดฝากล่อง แล้วหันหลังเดินจากไป ไม่มีใครเดินตาม ไม่มีเสียงเรียก มีเพียงความสงบ และเงาของเด็กหญิง ที่ทอดยาวไปตามทางเดินเปียกฝน ราวกับชีวิตใหม่ ที่เพิ่งเริ่มต้นในวันที่สูญเสียทุกอย่างไปแล้ว เธอเดินผ่านต้นไม้ริมทาง ใบไม้ยังเปียกชุ่มจากฝน บางใบหล่นลงมาตรงหน้าเธอ เธอหยุด เก็บใบไม้นั้นขึ้นมา มองมันด้วยสายตาลึกซึ้ง ในความเงียบงัน เสียงรองเท้าของเธอกระทบพื้นดังชัด ดังกว่าทุกเสียงรอบตัว เพราะใจเธอเงียบจนได้ยินทุกสิ่ง เด็กหญิงหยุดที่ป้ายรถเมล์เก่าๆ มีชายชรานั่งอยู่คนเดียว เขาหันมามองเธอ แล้วยิ้มให้อย่างอ่อนโยน หนูมาคนเดียวเหรอ เขาถามด้วยเสียงนุ่มนวล เด็กหญิงพยักหน้า แต่ไม่ได้ตอบอะไร เธอนั่งลงข้างเขา ดวงตายังจับจ้องใบไม้ในมือ เหมือนพยายามฟังอะไรบางอย่างจากมัน ชายชรายิ้ม ไม่ถามอีก เขาเพียงนั่งอยู่เงียบๆข้างเธอ เวลาผ่านไปช้าๆ ไม่มีรถไม่มีผู้คน มีเพียงลมเย็น กับเสียงใบไม้ปลิวไหว จากนั้น เด็กหญิงหยิบกล่องดนตรีขึ้นมาอีกครั้ง เปิดมันช้าๆ เสียงเพลงบรรเลงท่ามกลางความว่างเปล่า คราวนี้ ชายชราหลับตาฟัง น้ำตาเขาไหลโดยไม่รู้ตัว เขาไม่รู้ว่าทำไมเพลงนั้นถึงเศร้าลึกขนาดนี้ แต่เขารู้ว่า เด็กหญิงข้างกายกำลังบอกลาใครบางคนที่ไม่มีวันกลับมาอีกแล้ว และบางที โลกนี้อาจยังอบอุ่นได้ แม้เพียงแค่มีเสียงเพลง กับความรักที่ไม่ต้องพูดออกมาเลยแม้แต่คำเดียว เสียงเพลงยังคงเล่นแผ่วเบา แต่ในใจของเด็กหญิง ทุกโน้ตดังก้องเหมือนเสียงหัวใจของพ่อ เธอหลับตาลง ใบหน้าเปื้อนฝนยังคงนิ่งสงบ ดั่งคนที่ยอมรับทุกอย่างแล้ว ชายชราเหลือบมองเธออีกครั้ง ก่อนจะเอ่ยด้วยเสียงแผ่วเบา เพลงนั้นชื่ออะไรเหรอหนู เด็กหญิงเปิดตาช้าๆ หันไปมองเขา ก่อนจะตอบเบาๆ มันไม่มีชื่อค่ะพ่อเป็นคนแต่ง คำพูดนั้นทำให้ชายชราขยับตัว สีหน้าเขาเปลี่ยนไป ดวงตาเบิกกว้างเล็กน้อย เขาก้มลงมองกล่องดนตรี ราวกับเพิ่งเห็นมันเป็นครั้งแรก นิ้วของเขาแตะที่ขอบกล่อง ลายสลักเล็กๆที่มองแทบไม่เห็น ค่อยๆปรากฏชัด เขาพึมพำกับตัวเอง ธนา เด็กหญิงมองเขาอย่างสงสัย คุณรู้จักพ่อหนูเหรอคะ ชายชราพยักหน้า แต่ไม่ได้ตอบทันที เขาหันหน้าไปทางถนนโล่ง ลมหอบหนึ่งพัดผ่านเข้ามา เขาเคยเป็นลูกศิษย์ของฉันนานมาแล้ว เสียงของชายชราเต็มไปด้วยอารมณ์ที่อธิบายไม่ได้ เด็กหญิงนิ่งไป มือยังคงกอดกล่องดนตรีไว้แน่น ชายชรามองเธออีกครั้ง เขาเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูด แต่มีความรักลึกๆในใจเสมอ ถ้าเขาแต่งเพลงนี้ มันก็คงเป็นคำที่เขาไม่เคยพูดออกมา เด็กหญิงก้มหน้า น้ำตาไหลเงียบๆ เธอไม่รู้ว่าชายคนนี้เป็นใคร แต่คำพูดของเขา เหมือนรู้จักพ่อเธอดีกว่าใครในโลกนี้ รถเมล์คันเก่าแล่นมาอย่างช้าๆ ไฟหน้ารถสะท้อนบนถนนเปียกฝน เสียงเครื่องยนต์ครางเบา ชายชราหันมาหาเธอ หนูจะไปไหนต่อ เด็กหญิงเงยหน้าขึ้น ใบหน้าที่เปื้อนฝนและน้ำตานั้น แฝงด้วยความกล้าแกร่ง เธอตอบช้าๆ หนูจะกลับบ้าน บ้านที่พ่อสร้างไว้แม้เขาไม่เคยได้อยู่ ชายชรายิ้ม เหมือนเข้าใจทุกอย่างโดยไม่ต้องถามอีก รถเมล์จอด ประตูเปิดออกพร้อมเสียงลมเย็นวูบหนึ่ง เด็กหญิงลุกขึ้น เดินไปขึ้นรถ ก่อนจะหันกลับมามองชายชราเป็นครั้งสุดท้าย ขอบคุณแค่ที่ฟังเพลงของพ่อ ชายชราพยักหน้า ดวงตาเขายังจับจ้องกล่องดนตรีในมือเธอ ประตูปิดลงช้าๆ รถแล่นออกจากป้าย ทิ้งเพียงแสงท้ายรถสีแดงที่ค่อยๆเลือนหายไปในสายหมอกบาง และทิ้งไว้เพียงชายชรา ที่ยังคงนั่งนิ่ง ฟังเสียงเพลงที่ยังคงดังก้องอยู่ในใจไม่สิ้นสุด ชายชรายังคงนั่งนิ่ง สายตาเหม่อลอย เหมือนกำลังย้อนเวลากลับไปยังอดีตอันไกลโพ้น เสียงกล่องดนตรีที่เคยแผ่วเบา กลับก้องสะท้อนในหัวใจเขาอย่างหนักแน่น เขาจำได้ ตอนธนายังเป็นเด็กหนุ่ม นิ่งเงียบแต่ฝีมือการเล่นเปียโนนั้นเต็มไปด้วยอารมณ์ ในห้องเรียนวันหนึ่ง ธนาเคยเล่นทำนองนั้น ครั้งแรกไม่มีชื่อ แต่เขาเรียกมันว่าเสียงที่พ่อไม่กล้าพูด ชายชราหลับตา ปล่อยให้เสียงนั้นลอยกลับมาในความทรงจำ ขณะฝนเริ่มโปรยลงอีกครั้งจากฟ้า ในวินาทีนั้นเอง บางอย่างในใจเขาก็เปลี่ยนไป ความเงียบที่สะสมมาเนิ่นนาน ถูกทำลายลงด้วยเพียงกล่องดนตรีหนึ่งใบ และคำพูดซื่อๆจากเด็กหญิงคนหนึ่ง เขาลุกขึ้นช้าๆหันหลังให้ถนน เดินกลับไปทางที่เขาเคยมา แต่อะไรบางอย่างในก้าวเดินของเขา กลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หัวใจที่เคยชินกับการสูญเสีย กลับรู้สึกถึงการได้พบ แม้จะสายเกินไปสำหรับการขอโทษ แต่ไม่เคยสายเกินไป สำหรับการเข้าใจว่าความรัก บางครั้งไม่จำเป็นต้องพูดออกมาเลย และในกล่องดนตรีนั้น เสียงของธนา ยังคงบรรเลงอยู่ ในใจของผู้ฟังทุกคนที่ยอมเงี่ยหูฟังด้วยหัวใจที่เปิดออก รถเมล์แล่นผ่านถนนสายเปียกฝน เด็กหญิงนั่งอยู่ริมหน้าต่าง กล่องดนตรีวางบนตัก เธอเอามือแตะเบาๆที่ฝากล่อง ราวกับกำลังบอกลา บ้านหลังเล็กๆปรากฏอยู่ลิบๆปลายถนน แม้จะเงียบเหงา แต่กลับรู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาด เธอก้าวลงจากรถ เดินลุยฝนอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่มีความกลัวในสายตา ไม่มีความเหงาในหัวใจ เพราะเธอไม่ได้เดินกลับบ้านเพียงลำพังอีกต่อไป เธอรู้แล้วว่า รักของพ่อไม่ได้หายไปไหน มันอยู่ในบทเพลง อยู่ในความทรงจำ และอยู่ในหัวใจของเธอตลอดไป เธอเปิดประตูบ้าน กลิ่นไม้เก่าๆทักทายเธอทันที เด็กหญิงวางกล่องดนตรีไว้บนโต๊ะ และหมุนกุญแจให้มันเล่นอีกครั้ง เสียงเพลงแผ่วเบาดังขึ้นในห้องเงียบ เธอนั่งลงมองเปียโนเก่ามุมห้อง มือเล็กๆวางลงบนคีย์ แล้วเริ่มเล่นโน้ตตัวแรก โน้ตของพ่อ แต่คราวนี้ คือเสียงของลูก ที่พร้อมจะต่อบทเพลงนั้นให้จบด้วยหัวใจของเธอเอง และในเช้าวันใหม่ เสียงเพลงแห่งความรักที่ไม่เคยได้เอ่ย ยังคงบรรเลง ในบ้านหลังเล็ก กลางสายลมอ่อน และแดดยามรุ่งสางที่อ่อนโยนเหลือเกิน จบบริบูรณ์